มาดูเรื่องของการสนับสนุนการจ้างงานคนพิการนะครับเขามีกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นมาชื่อว่า HACKATHON เพื่อคนพิการ Hack Hug Hug เติมใจให้งานครับเขามีการเปิดพื้นที่ระดมความคิดเพื่อก่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆที่จะมาช่วยผลักดันให้คนพิการได้มีงานทำนะครับซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาความสังขออภัยครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.นะครับร่วมกับทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็ภาคีเครือข่ายอีกเก้าองค์กรเพื่อให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของคนพิการอย่างยั่งยืนกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานคนพิการรวมถึงพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีคุณค่าอย่างเท่าเทียมกันไฮไลท์ของกิจกรรมเนี่ยก็คือการเสนอไอเดียแล้วก็สร้างอาชีพใหม่ๆสำหรับคนพิการโดยเขาตั้งโจทย์ไว้สี่โจทย์หลักด้วยกันครับอันที่หนึ่งก็คือเพิ่มอัตราการจ้างงานในภาคเอกชน สอง เพิ่มอัตราการจ้างงานในภาครัฐ สาม ลดการจ่ายเงินเข้ากองทุนคนพิการและสี่พัฒนาโอกาสทางเลือกในการประกอบอาชีพอิสระ ทีนี้จากข้อมูลของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีคนพิการทั่วประเทศกว่า สอง ล้านคนส่วนใหญ่เนี่ยสามารถที่จะประกอบอาชีพได้นะครับแต่ก็ยังมีคนพิการว่างงานอยู่ไม่น้อยจำนวนนี้มากถึง แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสอง คนทีเดียว ขณะที่ทางด้านนางสาวสนธยาบุญยภูสิทธิ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็บอกว่าแนวโน้มอัตราการจ้างงานคนพิการในภาครัฐปีนี้เนี่ยขยับขึ้นจากเดิมอีก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ยจะได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ
เราก็ได้ดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปี หกหก ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เราดำเนินการโดยการไปเคาะประตู ทุกกระทรวงทุกส่วนราชการนะคะ เพื่อให้เขาเห็นความสำคัญในการรับคนพิการเข้ามาทำงานตามมาตรา สามสิบสาม นะคะ เป็นลำดับแรกก่อน แต่ถ้าดำเนินการตามมาตรา สามสิบสาม ไม่ได้ ก็ให้ดำเนินการในเรื่องของการส่งเสริมการประกอบอาชีพตามมาตรา สามสิบห้า นะคะ เพราะว่าในส่วนของภาครัฐเนี่ยค่ะ จะไม่มีในเรื่องของการส่งเงินเข้ากองทุนตามมาตรา สามสิบสี่ อะค่ะ ซึ่งทิศทางและแนวโน้มนะคะ ในปัจจุบันแล้วก็คาดว่าในอนาคตในปี หกเจ็ด น่าจะดีขึ้นมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเราขยับอัตราการจ้างงานในส่วนของภาครัฐนะคะ จากเดิมที่อยู่ที่ประมาณ สอง หรือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ในปี หกเจ็ด เราวางเป้าไว้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คงต้องอาศัย ทุกภาคีเครือข่ายนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมกันทำให้ฝันหรือเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ตรงนี้เป็นจริงนะคะ